คลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Bedwars นะครับแต่ว่าถ้าผมตายนะครับผมจะอัปเกรดเตียงนะครับโดยให้มันมีเพิ่มอีกหนึ่ง layer นะครับจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย เปิดมาก็ฟาร์มก่อนเลยแล้วกัน layer หนึ่งอูธรรมดา อือหือ ตายแล้วก็ต้องเพิ่มอีกหนึ่ง layer ตึ๊บตีโอเคไป โอ้โหมาแล้วจะตายแล้ว โอ้โหโอ้โห เอ้ย อุ้ยไม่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 อุ้ยสีขาวก็มา ไม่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 หยุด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  อ้า โอเคมาเริ่มเลยก็มาฟาร์มก่อนนะครับทุกคนนะอ่านะถ้าใครมาตบไส้แตก หรือเปล่า โอเคตายก็ต้องเพิ่มอีกหนึ่ง layer ปับปับปับโอเคเรียบร้อย อ๋อสีเสียเงินมัน ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมตอบแบบไหนไปแล้วตอนนี้คือแบบดูเบลอมากเลยนะครับทุกคน ไปไปแล้วทุกคนไปแล้วไปแล้วตีตีตีเรียบร้อย ปั๊บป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 ๊บ มันไม่ตาย สีเทานี่เราจะต้องไปฆ่ามันหรือเปล่ามาแล้วมันมา อือหือมันจะขึ้นสูงไปไหนเนี่ย ไม่นะอย่าอย่าตายอีกแล้วเดี๋ยวต้องเพิ่มอีกแล้วครับทุกคน
ที่มีคนเข้าไปอยู่เยอะๆก็จะประมาณนี้
อุ้ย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  เราก็จะ อุดเตียงให้แบบ ใหญ่ไปเลยนะทุกคนหนาๆ โอเคประมาณนี้แหละ มา อีก layer หนึ่ง โหตอนนี้คือแบบหนามากโอเคเดี๋ยวเราจะ ไปเก็บเพชรนะครับตะกี้คือแบบตกได้โง่มากครับทุกคนตอนนี้เหลือสีเรากับสีชมพูอยู่ฝั่งนู้นสีชมพูผมมาแล้ว
คิดถึงบ้าน อยากเล่นเหนื่อยมากเลย เอาแต่ละใช้ บอกว่ากิน
ไม่ โอ้ แต่เราก็มีสิทธิ์ชนะ เพราะว่าเตียงเราหนามาก ตายอีกแล้ว ก็ต้องอัปเกรดเตียงอยู่ดีนะครับปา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 แค่เอาจริงๆแค่นี้ก็ใหญ่มากแล้วนะ แต่ว่า ก็เราตาม <laughs> ทำตามคอนเทนต์นะเนาะทุกคน ก็ต้องทำอยู่ดีนะครับ เฮ้ย มีคนมา เห็นเปล่าพ่อหนุ่ม นี่แหละ การกันเตียงที่ดีที่สุดในโลก ไม่ ฝากความหวังกับเตียงของเราแล้วครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ตายอีกแล้ว เอาไงดี เอาไงดีครับทุกคน เอาละ มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นั่นไง โอ้ ไม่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  มันหนีทีนที ตาย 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 พลังปีศาจ โอ้ my god ว้าว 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 โอ้ my god อ้าว อ้าว อ้าว